จินว่างงาน มาซอยคุณตาคัดของมื้อนี้
ของเก่าดิ
อากาศร้อน แต่ว่าอยู่ในโฮมบ่ร้อนปานใดดอกจะแม่นสบายเนาะได้นั่งโซฟา โอ้โหเฮ้ย
เรียกว่าบัลลังก์
ได้นั่งบัลลังก์คล้องบัลลังก์คัดของ
มันใหญ่เมียม
อืมคัดของเก่าเบิ่งฝีมือของคุณตาเพิ่นได้ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสมศรีพาเลาะเด้อจ้าคลิปนี้
มาเก็บสองอาทิตย์หนึ่ง
มาคัดของเก่าของคุณตาจักอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
เดี๋ยวพอแล้วคือกันเด้อ
ได้พอแล้วอยู่พุ่นน่ะเออพอแล้วแรงแล้วง่ายอยู่นี่
เอ
<laughs>
อเดี๋ยวหลายตีได้สองอาทิตย์
เออนี่สองอาทิตย์ได้
จะได้ของสาลีคนสวยบดามาเพิ่ม
เนี่ยสาว
มาเพิ่มหลายกว่านี้
สาวแอฟริกา
สามเต่าบักใหญ่หนึ่ง
สาวแอฟริกาบ่ได้เอามาเพิ่ม มื้อนี้สาวแอฟริกาไปหยังบุ
ไปขายของ
ไปขายของอยู่ตลาดนัด โอ้ยพลาดโอกาสสาวแอฟริกาบ่ได้มาคัดให้ ให้เจ้าจินมาคัดแทน มื้อนี้แดดหุบ วันนี้แดดหุบคัดของในร่ม ในโฮมป้ามจ้ะ
เหลือเชื่อเลยขนาดว่าว่าสาวลี่คนสวยนี่ออกของเขาเลยมึงมาย่อมมันเสีย
นี่ อืม รับบ่ได้บ่ได้ เอามาเกี่ยวของกันกับบ่ได้วะ
มั่วของเขา
เออ นี่แหละเด้อจากการทำงานของหมู่
มันขึ้นให้อ่านเลยบ่ให้ไปมั่ว
ของทีมงานของสาวสม
อือให้มั่วของตัวเองพอแล้วไม่ต้องไปมั่วของคนอื่นมันว่ะ
ทีมงานสาวสมศรีพาเลาะ อันนี้คือชุดของคุณตา
ขนาดไอ้สาวลี่คนสวยไปลงในคลิปยูทูบเหรอ
เราเก็บมาแล้วเราก็มาคัดแยก ด้วยเจ้าจิ้นมาซอย
มันตำรวจทำไหนตรวจสอบผัก
อืม
ไอมันธรรมดา
อืม
เจ้าจิ้นมาซอยคุณตาคัด ด้านหลังที่เห็นขาวๆนั่นคือว่า
ไม่ให้มั่วเลยนะ
เออยายลี่งงเลย
ของที่ทีมงานสาวสมศรีเก็บล่อ
เจ้ามาอ่านเบิ่งนี่มันคือข่อยอ่านบอกเออเขาบอกให้เจ้าไปหมั่วคนอื่น
แมคโคร มาคุย ไปร่วมกันอยู่ด้านนู้นจ้ะนู่นจ้ะ ไอ้ที่เห็นนู่นจ้ะ
แต่ตอนว่าสาวแอฟริกามันบ่เบิ่งมันบ่มันบ่แจ้ง
บ่อนี่มีความกว้างขวางเติบอยู่ คลิปนี้มารับชมการคัดแยกของเก่าโดย
สาวแอฟริกามันก็บ่มั่ว
เจ้าจีนกำลังเฮ็ดอยู่นี่
มันจะขึ้นหน้าจอให้อ่านเลย บ่ให้ไปมั่วของคนอื่น
คัดขวดแก้วขวด
เบิ่งสิ
รอบนี้มีเหล็กบ่จีน รอบนี้มีเหล็กบ่
มั่วของตัวเองพอหรอ
มีไหมเยอะ
มีบ่หลาย
อืม
<laughs>
อ่านงงเลยว่ะ มาบอก
มีอยู่แต่บ่หลาย
ยายรีบายบายเลยอย่าอย่าออกชื่อนี่อย่าออกชื่อนี่ออกก็ได้ออกก็ได้
ขัดของขัดของจ้าพี่น้อง เก็บมาแล้วก็ต้องมาคัดจ้า เอาไปส่งแบบนี้ ทางโรงงานเพิ่นบ่มีเวลา เพิ่นก็ซื้ออยู่แต่ว่า คนงานเพิ่นบ่เพียงพอเพิ่นก็เลยให้ ทีมงานคัดไปเอง ที่
ไม่คัดมันก็ได้ถูก
เออถ้าบ่คัดก็บ่ได้อีกราคาหนึ่งคันคัดก็ได้อีกราคาหนึ่งจ้ะ เก็บเสร็จแล้วก็ต้องมาคัด โดย มื้อนี้จินมาซอย คุณตาขัดของคุณตาเราใส่เต๋าจ้า ด้านหลังของ เจ้าจินนั่นคือเต๋า เอา แล้วเพิ่นบ่ ฮ้อนบ่เพิ่นคือไปนั่งตากแดดบ่เทื่อนี่
บ่ได้เตามันอยู่พี่
เตาอยู่แดด
เขาหันบ่ได้ไปเก็บมา
โอ้ โยนใส่เตาเลย ด้านคุณตาเราโยนใส่เตาเลย เจ้าจินกำลังเก็บขวดขาวอยู่
มาเทอะไรอยู่บ่อนี่ฮะ
ด้านโก้โก้เฮ็ดหยังนั่น
ไอ้คัดของเก่า
ขัดของเก่าใส่แว่นขัดของเก่า อติโท
กันแดดกันแดด คัดของเกา
ขัด่ของเก่าใส่แว่นขัดของเก่าโอเคไป อย่าแม่นตะหมอบตอบขาดีคักเนาะได้ขัดใส่เตานี่
อืม
โอ้ง่ายคัก
มวน
พี่น้องเอ้ยม่วนม่วนม่วน ม่วนแห้ง เก็บใส่เตาเลย เพิ่นใส่แว่น เพิ่นใส่เพิ่นใส่แว่นเพิ่นบอกเพิ่นย่างตกสูงตกต่ำ
พวกนี้บ้าน
<laughs> จักผู้ใดบอกเออ เก็บใส่เตาเลยจ้ะรอบนี้คุณตา <laughs> จัดไป คักบ่คักเบิ่งเนี่ย <laughs> เก็บขวดใส่เตา นี่เขาเอิ้นเตาจ้ะ คุณตาที่คุณตากำลังขัดอยู่นี่เป็นเพชร
ขยะเกือบมาถึงที่คนคัดของเก่าแล้ว
เออ เออ ล่นแล้วล่นแล้วของเก่าเริ่มล่นแล้ว ด้านหลังหนูเป็นโก้กำลังคัดให้ สาวสมศรีอยู่จ้ะ พลาสติกก็มีแต่จอก
ฮ้อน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 
<laughs> ฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนบ่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนบ่
ขนาดถึกแดดน้อยเดียวดินี่
เออ ขนาดเอามาเทใส่ห่มไปแล้ว ขณะนี้เวลาสิบห้านาฬิกา
เนาะ
เออ
ถ้าบ่มีห่มมันสิเป็น
แดดบ่ายสามกว่าๆนี่อุ้ยสี่สี่โมงแล้วยังฮ้อนยังเอาอยู่ ฝุ่นเด้อจ้ะ อยู่ในห่มปานใดก็แต่ฮ้อนแต่เอา
นี่แบบนี้เนี่ย โรงงานมันบอกว่าลบได้ลบไป
อืม มีแต่พี่แต่น้องเด้อจ้ะทำงานในเหมืองนี่ นี่คุณตา เอาเจ้าจีน เก็บมาแล้วก็ต้องมาแยก ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่าย งานเบาแต่ว่ายากหลายขั้นตอนคุณตาเราเอาใส่เตา จินลองมาเทียบเบิ่งเตาสูงส่ำใด เบิ่งเด้อสิให้เจ้าจินยื่นเทียบให้เบิ่งว่าเตาสูงถ่วม จิน ยื่นยื่นเตาเบิ่ง มายื่นเบิ่งเตาสูงส่ำใดเอานี่เตาลูกนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเตาที่คุณตาเราเก็บอู้ ใหญ่สูงถ่วมหัวเลยพี่น้องโอ้ เตานี่ได้สี่สิบโลอยู่นี่ นี่ก็อีกเตาหนึ่งอันนี้
เกือบร้อยห้าสิบ
อืม สาวพ่อยมันมัวแต่เลาะอยู่พุ่นนะ อืมอาบน้ำมาพร้อมแล้วพุ่นนะ นั่นเด พ่อชื่อชาเย็นมาฝากเนาะ อาบน้ำแล้ว บ่คัดอีกหรือ อืม นี่ของคุณตาเราขัดไว้ อันนี้จะเป็นประเภทสินค้าเป็นสังกะสี นี่ เป็นสังกะสีกับมีเนียมที่โยน กองไว้นี่ยังบ่ทันได้คัด ยังบ่ทันได้แยกต้องแยกอีกมีเนียมสังกะสี อันนี้เป็นเพชร ด้านนี้ก็เพชรเพชรจ้า คือเก่าเนาะจ้าเนาะสาวสมศรี ทำงานเกี่ยวกับเหมืองก็เลยต้อง ถ่ายทำเกี่ยวกับเหมืองเนาะจ้าถ่ายคลิปเกี่ยวกับ ลงเหมืองให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เพื่อท่านที่เขามารับชม ใหม่สิได้ฮู้นะจ้าว่าทีมงานสาวสมศรีนี่แหละจ้าอาชีพ เก็บของเก่ามันเป็นจังซี่แหละจ้าเก็บมาแล้วก็ต้องมาแยกมายะมา นั่นอีกคือเก่านี่ ช่วงเก็บเดี๋ยวนี้อากาศร้อนหลายฝ้าวเก็บฝ้าวเก็บ เก็บแล้วเรียบร้อยก็ต้องเอามากองไว้กองไว้ คันแยกเลยมาแต่พุ่นกะ แดดก็ร้อนเนาะยืน อันใดวะ อันใหม่ เออ สีเขียว สีเขียวแคนตาลูป แม่ดูดอยู่แล้ว เออ
เดี๋ยวเขาขังเขาว่าที่ห่อน
ร้อนวะ นั่งบัลลังก์เลยตา อันนี้เพิ่น ขวดแก้วของเพิ่นเพิ่น มัดถุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว เทใส่ถุงใหญ่เลยนะจิต
ไม่ได้จอ
พลาสจอกบ่พลาสติก อืม เป็นพลาสติกแนวใด ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นพลาสติกแบบนี้
วันบ่ตายขนาดนี้
พลาสติกก็เบาเบาหายากเด้อพลาสติกใหญ่ๆ
จอกก็ส่วนมาก
มีแต่ส่วนมากสิเป็นจอกเป็นเป็นพวกถ้วย เป็นถ้วย เป็นจอก มาอีกบ่ เป็นหยังวังหนึ่งว่าเรื่อง
แม่จะกลับตอนไหน
ฮะ
แม่จะกลับตอนไหน
ขาดบ่ทันแล้ว
หนูยังไม่ได้เก็บติดไว้เลย
เอ้า ก็มาเก็บไว้ติล่ะ
เดี๋ยวก็มาเก็บเดี๋ยว
ฮ้อนแล้วด้านนู้นฮ้อน
นางเก็บที่จะจิกระวัง
อืม เอาคุณตาเอาเสือเอาเอาเอาน้ำใส่ ใส่ผ้าเลยนะ
หรือว่าจะเอาใส่ผางเดี๋ยวทางบ่ใต้นี่
โอ้ แดด ย่านเป็นหยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะ ความร้อนเขาเอิ้นหยังเกาะ heat stroke
ห่อน
เออ ถ้าเฮาเกี่ยวกับความร้อนนี่เขาให้พยายามเอา ผ้าสูบน้ำแล้วก็มาพรมตัวไว้ ช่วงที่มีอาการคันแดดร้อน
ไพ่ ไพ่เลยเนี่ย
คันร้อนร้อนบ่มีเหือนั่นอันตราย คุณหมอบอกอาการ เบื้องต้นอย่าอย่าอย่าไปมุ่ง ให้พยายามเอาน้ำเช็ดตัวให้ตัวเย็นที่สุด คันผู้ใดร้อน เพราะว่าอากาศมันร้อนแรงเนาะ ขนาดฝนตกมาบ้างเด้นี่ก็ยังร้อนอยู่ปานนี้ ด้านนี้จะจิ้นนะเนาะจ้ะ
ร้อนจนยาก
ได้เพชรหลายเนาะคุณตานี่
ร้อนมันอยู่กลางทะเลทราย
ของคุณตาเราเราง่าย เราเก็บของเราบ่เอาสกรีนมันก็เลยบ่มั่ว เราเก็บของได้แค่สามสี่อย่างเราก็เลยบ่ยุ่งยากปานใด ของ สาวพลอยนั่นยุ่งยากใส่สีทองแดงใส่สี สกรีนใส่สีเพชรใส่สี เหล็กใส่สี หยังเกาะกรอบ
ขนาดแต่สองอย่าง
อืมนี่เจอหน้าสองสามอย่างก็ยังคัด
จะเอาหลายอย่างคือมีตาย
เออ ใครอยู่ได้เจ้าจินมาซอย สาวแอฟริกามาบ่ได้เด้ไปขายผัก ช่วงนี้ผักเพิ่นออก เพิ่นขายบวบบ่ เพิ่นไปขายบักบวบบ่หมู่บ้านเพิ่นขายได้จักบาทก็ได้ร้อยเท่าใด
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ได้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่าน้ำมันรถครับค่าน้ำมันรถไปหับ
เจ้าหูบ่พอไปขายของเมื่อวานก็ได้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้ามัน
แดดร้อนเจ้าได้บ่มีแม่ค้าบ่มีคนไปซื้อของ
ลูกค้าเขาบ่ไปซื้อ
ลูกค้าก็บ่ไปซื้อของตลาดนัดก็ขายยาก
มันไม่เหมือนหน้าฝน
เออหน้าฝนนี่ขายง่าย มีมื้อเดียวละมั้งที่ขายยาก อืม
หน้าแล้งผมว่าคนก็ไม่ค่อยไปตลาด
อืม
เขาไปเดินซุปเปอร์ชิปไม่ดี ใช่ไหมเดินตากแอร์
เออ
ก็รอบนั้นเจ๊ได้หนีไปคนม่วงก็เพราะหน้าแรง เขาไปซื้อของตากแอร์ไม่ดีหรือ
<laughs> เออ เขามาซื้อของซุป
ใช่เดี๋ยวไปนั่งไปโค่นม่วงก็เพราะแบบนี้แหละ
อืมหน้าหน้านี่แหละ
ในหน้านี้แหละ
หน้านี่แหละที่เราไปควนม่วงที่เราไปเก็บอยู่ควนม่วง
ถ้าพอ
เมื่อปีกายนั่นจ้ะ
อากาศลงตัวแล้วมันก็ขายได้
อือ ไปเก็บของอยู่ควนม่วงแห่งแดดฮ้อนแห่งบ่มีลมเนาะตาแห่งบ่มีห่ม
อยู่ก้นหม่วงยังบ่มีห่มซ้ำเลย
อืมบ่มีห่มอยู่นี่ยังว่ามีลมป้ามให้อยู่เด้ด้านนู้นเป็นโก โกบ่ได้ตัดปาล์มเขารอบปาล์มคำว่าเขารอบปาล์มหมายความว่าตัดปาล์มเสร็จรอบแล้วจ้าก็เลยมาซอยสาวสมศรีขัดของเก่าจ้าทีมงานสาวสมศรีทำเป็นครอบครัวด้วยจ้าบ่ว่าแต่ตัดปาล์มบ่ว่าแต่ทำงานในเหมือง ส่วนมากแล้วสาวสมศรีเป็นคนมาเก็บ ไอ้ส่วนที่ขัดบ่ทันเวลาว่างโก้แล้วก็มาซอยจ้า นี่จ้า
ขวดแบบไหนวะขวดแล้วสกินขวดใหญ่ใช่ไหมนั่นก็ขวดละห้า
ด้านนี้
ยี่ห้อ
เจ้าเบียร์ลูกชายมัดไว้แล้ว
สิบ
อันนั้นเนอะอันนั้นสิบห้าบาท
แต่ควรแบบนี้สิบบาท
อืม
นี่มันจะมีข้าว
เป็นขวด
แบบนี้นี่สองห้าบาทเขาเบี้ยสีมันสี่สิบบาท
แก้ว
ถ้าสิงสิบบาท
นี่จ้ะคือการทำงาน
เจ็ดแก้วก็สิบบาท
ของทีมงานสาวสมศรีพาเลาะ
จะมีอีกอันหนึ่งรีเจนซี่
ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณทางท่านที่เข้ามารับชมเก่าและใหม่ เอฟ ซี ทั้งหลายด้วยจ้า
เป็นน้ำมะพร้าว
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเด้อที่เขามารับชมและให้กำลังใจคนทำงานกลางแดดจ้ะทีมสาวสมศรีพาเลาะก็ขอขอบพระคุณท่านที่เขามารับชมให้สุขภาพแข็งแรงหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานี่แหละคือการทำงานเลยจ้ะเดี๋ยวสาวสมศรีสีแพนให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องว่าแดดฮ้อนส่ำใดฮ้อนฮ้อนเด้อจ้ะบรรยากาศแดดขนาดนี่เวลาบ่ายกว่าแล้วนี่บ่ายสามสี่สี่สี่บ่ายสี่โมงแลงนั่นฮ้อนฮ้อนฮ้อนเมื่อเฮ็ดงานนี่กะอยู่ไกลๆกันนี่แหละนี่ของคุณตาเราจะเอามุมนี้ มุมของเรา
คนน้ำมันเยอะ
มุมนี้
ที่มีน้ำอยู่ข้างในนี่
น้ำอยู่ข้างใน
อย่างเยอะเลย
เอาไว้เอาไว้เทให้น้องหมา
ใช่เยอะมาก
เออที่เฮาเอาน้ำมานี่บ่ได้เอามาหยังได้เอามาไว้เทให้หมาบ่ขยะหลายพี่น้องก็เลยต้องเลยต้องจากเพิ่นสิไปกินพากันไปกินน้ำทางใดก็เลยพากันเอาน้ำเทใส่กระป๋องไว้ให้กินผู้แล้วยามมื้อแลงแล้วแต่สวดสวดมีเป็นจักโตละคุณตาตามที่ว่าเห็น
สามสิบสี่สิบโล
เกือบสี่สิบโตผลคุณตาว่าหลายหลายๆเด้ออกแม่แพร่ลูก
นี่มีแต่เหลือไว้ให้มันทั้งนั้นเลยนี่
อืมเหลือน้ำไว้ให้เขา
ที่ไว้
โดยคุณตาเราจะเป็นคนเทด้วยจ้ะบางเทื่อเขาได้อาหารที่เพิ่นถิ่มมาเขาก็เทไว้ให้น้องหมาเนาะบางเทื่อเขาก็เอามาปล่อย
แต่ส่วนมากมันลงไปเล่นน้ำที่เราตักไว้ให้มด
เออเขาลงไปเล่นน้ำ
มันร้อนมันเนาะ
หนูจะจินเทน้ำไว้ให้น้องหมา โอ้เก็บข้าวเดียวสิได้เต็มเตาแล้วตัวน่ะ ห่อนคักห่อนแน่
เยอะหน่อยร้านนั้น
อืม เก็บ กำลังแดดกำลังหุบ เอาน้ำที่ใส่กระป๋องบ่ที่เออนั่นแหละที่ใส่ไว้หันเวลาน้ำกลับมากินเองเออนั่นแหละ หลายหลายยามมื้อแลงแตกสวดสวด
จะมาตอนเย็นตอนเย็นอากาศมันร่มไง
อยู่ อากาศลมๆเขาก็มาหากิน
มาเต็มหมด
น้ำนี่แหละเต็มเบิด ลางคนก็เอามาปล่อยไว้ ลางคนก็ มันก็ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่เต็มเบิดเอาเลย
หมาที่นี่ไม่ไม่ผอมนะอ้วน
อืม หมาอยู่นี่ สิผอมจังไดรู้ทางบ่อึดกิน
ของกินมันเยอะมันมันเลยผอม
ของกินมีสุอย่างที่เขาถิ่มมา
บางปกติอ้วนกว่าหมาบ้านคนบางบ้านที่อีก
นั่นแหละเทน้ำออก เอออ้วนก็หมาเฮาเลี้ยงอีกเนาะ
ใช่
อืม
ของกินมันมากเลย
โอ้ยร้อน ด่านพุ่น ด่านพุ่นโก
ดีกว่า ดีกว่าเททิ้งในน้ำเนี่ย
บ่มี อืมดีกว่าเทถิ่มเอาไว้ให้
ดีกว่าเททิ้งเจ็บเปียกเลย
เออดีกว่าเทถิ่มก็เอามาให้เพื่อ
เอาไปล้างมือก็ได้
น้องหมาเพิ่นได้กิน น้องน้องสุนัข
เอาไว้หลายหลายกับบ่ไหวเด้มันจะบ่มีขวดขาย
อืม
เท่แน่
กะเทออกนั่นล่ะมันสิบ่ได้ขวด วุ้ยบ่แม่นเพิ่นบ่บูล่ะสิว่า เอาขนน้ำมานักจนว่านั่น ลากออกมาจากข้างในนั่น
นี่ที่มันหนักก็หนักไอ้นี่แหละ
นักในน้ำนี่ล่ะ
น้ำที่เอามาให้หมาเนี่ยไม่ล้างมือเนี่ย
เออ ก็น้ำมามาให้หมาแหละเพราะว่ามันร้อน
ใช่มันจะไปกินไหน
จักเขาสิไปกินน้ำอยู่ไสเพราะว่าในคลองมันแห้งหมดแล้ว พุ่น
ไม่ได้แกะเลยนี่
บ่ได้แกะอืม
อืม
ยกไว้ล้างมืออันนั้น
นั่นนะนางแก๊ก
เออเอาไว้ล้างมือเออ อันใดอันใด
แกะเอาไว้กินเอง
เอาไว้เต็มเต็มเอาไว้ล้างมือ เออ
เสียงฝน
เสียงฟ้าฮ้อง ลงมาแน่นอ
โอ้ยเดี๋ยว
ตกมาแน่นอตกมาแน่นอ
เก็บไว้เห็นเดี๋ยว ขอเวลานอก
อืม ขอเวลานอก
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
อย่าเฝ้ากำลังทำงานอยู่ตอนนี้
ทีนี้ไปเหยียบแกะแกะออกก้อนทีนะครับเข้าห่อนละ
เจ้าหอนเอาออก
อืมเอาออกก่อน เกือบใต้หัวหลังบู
มันห่อนห่อนโพดเว้ย ห่อนอุบาท ห่อนพาโล
นั่งอยู่กลางแดด
ห่อนคักห่อนแหน่
นั่งกระโดดไปอยู่กลางแดดเป็นเลย
ห่อนกระดักกระโดด
เขาสิว่าเอาไปให้เป็ดทุกมันมั้งเปื่อยมันมั้ง
เขาอยู่ไสเขาเย็นนั่นนะ
นี่นี่
โอ้
เป็ดไม่กินอาหารผม หัวอาหารไม่กินครับ
บ่บ่กินแล้วเพราะว่าเฮาเอา
มันหลายอย่าง
อาหารไปให้จากนี้แล้ว
ใช่เอาข้าวเอา
ได้ฮอดอาหารไปให้เป็ดให้ไก่เนาะบางมื้อเนาะ
ทุกอย่างไปให้ มันเลยไม่กินอาหาร น้องบอกกินครับ
ที่ว่าเพิ่นเหลือจากงานมาเนาะเฮาก็ได้เศษอาหารไปให้
ใช่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ้านนำจ้ะพี่น้อง
มันเลยไม่กิน
พ่อยได้
อาหาร
อาหารไปเลี้ยงอยู่นอกจากว่าได้ ประโยชน์ในด้านนี้แล้วก็ยัง ได้อาหารไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่คุณตาเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้หลายหลายๆอยู่บ้าน แม่นหลายแล้วบ่กินน้ำ อืม
ได้อันนี้อันที่สองแล้วเต็ม
อืม
อันที่สามเกือบเต็มแล้ว
อืม ได้น้ำไปให้ น้องหมา
หันห่อนว่าจะหลังไฟทำไมหลัง
อืม